สวัสดีครับหมี luckybear นะครับ วันนี้จะมาพาผ่านบอสมังกรดินมาคานะครับ ซึ่งค่อนข้าง ดูอลังการมากเลยครับผม โอเคครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ลุยโลด มังกรตัวใหญ่มากเลยฮะ ขออัญเชิญหมาก่อนนะครับผม พ่นไฟออกมาแล้วอ้าวชวบโอ้โห ใจเย็นใจเย็นพี่มังกรโอ้โห ให้เราฟันข้างๆมันอย่าอยู่ตรงหน้ามันนะครับเอ้าโห ทีเดียวตายเลยเว้ยเฮ้ย แต่ตะกี้ผิดจังหวะไปหน่อย ให้เราตีอยู่ตรงระหว่างเท้ามันแต่อย่าเข้าไปข้างในตัวมันอย่างหมีอย่างที่หมีทำนะครับไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทีเดียวแตกเลยฮะ อันนี้หมีไปฟาร์มมาครับดาบกัด เบอร์เซิร์กเนาะคิดว่าหลายคนเพื่อนๆน่าจะรู้จักเนาะ แรงมากนะนี่หมีตีไปบวก11แล้วอะ โจมตีนี่คือแบบโอ้โหเดี๋ยวหมีให้ดู นี่โจมตี268บวก97ครับผม บวก11บวก11ปะลุยขออีกรอบมึงปะลุย ลุย โผล่มาก็เรา summon ก่อนเลยแต่จริงๆอ่ะหมีมี summon ที่เรียกกอบบินออกมา6ตัวนั้นดีกว่าแต่ว่า FP ไม่ถึง เดี๋ยวถ้า level up อยู่เดี๋ยวหมีว่าจะไป up อยู่ นี่ครับฟันข้างๆมันแค่นี้ครับ เนี่ยจังหวะนี้ก็รีบหลบครับอย่าไปโดนโอ้โหหมาโดนทีเราตายเลยเฮ้ย สู้มันโอ้โหหมาเรียกมาไม่คุ้มเลยอ่ะโดนไฟตายเลย เอ้า เพื่อนๆอย่าไปเหยียบไฟนะครับแรงมากถ้าเรามีแหวนกันไฟได้ก็ดีครับช่วยได้เยอะ โอ้โห เอาเรื่องจังวะ พอเราเข้าคุกวงในมาแล้วเสร็จเราก็ตีไปก่อนเลยครับ อันนี้มันโอกาสจังหวะดีครับมันหันไปตีเพื่อนแต่โอ้โห เฮ้ยจ้ะ เอ้ย โลแข็งโลแข็ง จังหวะนี้โดนดิอย่างนี้ ขอจังๆสักที ถ้าเรามีโอกาสเรารีบตีเลยครับ ครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ยมันทำอะไรวะอ้าวมันไปตีเพื่อนอย่างนี้จังหวะดีครับเรา ก็เล่นหลังมันเลยครับ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันเอาดาบมาวะโอ้โหเกือบหมดหลอด ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ จังหวะนี้มันหันไปตีเพื่อนเราก็หันไปตีหางมันต่อครับผม มันโดนเบรกดาวแล้วเราก็อัดเรายาวเลยครับผม โอ้ย หัวไป2,200ดาบมันแรงน้อง โหนี่ขนาดโดนไป2,200ฟันหางสักที โหเพื่อนเรานี่ช่วยเราได้เยอะมากเลยโอ้ยโอ้โห ขนาดตั้งการ์ดแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ฮึบ เอ้ยไม่โดนครับ ขอขาเลยแล้วกันขอขา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย หัวกันทันครับผมอะไร ฮึบจบ เรียบร้อย ก็จบกันไปนะครับสำหรับมังกรดินลาวามาทาหุยได้ดาบใหญ่ ดาบเกล็ดมังกรหิน ได้หัวใจมังกรด้วยฮะไหนลองใส่ซะหน่อยสิ อาจจะเท่น่าดู นี่หมีมีดาบของบอสอีกตัวหนึ่งด้วยครับเนี่ยแต่ว่ายังใส่ไม่ได้ต้อง strength 40อะเนาะเดี๋ยวหมีว่าจะอัพอยู่เป็นไง อารมณ์เหมือน Monster Hunt เลยเนาะ แต่ตะกี้ดาบบอสนี่ดาบเกล็ดมังกรดินรู้สึกว่าจะเบากว่าของหมีอีกนะ ของหมีแรงกว่าเยอะ เดี๋ยวลองใส่ซะหน่อย โอ้โหมังกรดินจริงๆครับอันนี้มันเอาหางมังกรมาทำดาบด้วยเนี่ย <laughs> เท่ไปอีกแบบเนาะ นี่ ใส่ดาบกัดดีกว่าดาบกัดตอนนี้หมีว่าน่าจะแรงสุดในเกมแล้วนะถ้าเกิดเป็นดาบใหญ่นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ วิธีเอานี่หมีแนะนำได้นะฮะ อันนี้ก็ หอกของม้าบอสม้าตัวแรกที่เราเจอครับชนะมันจะได้หอกมาเนาะ เนี่ย นั่นแหละอันนี้แหละพิกัดนี่แหละแรงสุดๆแล้ว โอเคครับก็จบกันไปนะครับสำหรับมังกรดินมาคานะครับเดี๋ยว หมีใกล้จบแล้วแหละเหลือบอสอยู่แค่หลอดอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็บอสใหญ่ก็น่าจะจบแล้วแหละยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ